สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
อัสสลามุอะลัยกุม salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีเจนาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณสามร้อยล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายของชาวมาเลเซียนะคะ ในสมัยโบราณนั้นผู้ชายชาวมาเลเซียมักนุ่งสโรงไม่สวมเสื้อหรือถ้าจะสวมใส่ก็เป็นเสื้อแขนสั้นหรือกางเกงขาสั้นแทนสโรงนะคะต่อมาเมื่อศาสนาอิสลามเข้ามาเผยแพร่ทำให้ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติของชาวมาเลเซียซึ่งเขาก็เคร่งครัดในระเบียบปฏิบัติตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลามนะคะการแต่งกายของชาวมลายูก็เปลี่ยนไปคือทั้งหญิงและชายนิยมใส่ชุดที่สุภาพมิดชิดค่ะ
ค่ะคำว่าการแต่งกายในภาษามลายูก็คือปากายันปากายันนะคะคำนี้เนี่ยมาจากคำว่าปาไก่ปาไก่แปลว่าใส่หรือสวมใส่ค่ะ
ปากายันแปลว่าการแต่งกายค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Pakaian Melayu berpengaruh daripada agama Islam. Pakaian Melayu berpengaruh daripada Islam. การแต่งกายของชาวมลายูนั้นได้รับอิทธิพลจากศาสนาอิสลามค่ะ
Pakaian Melayu berpengaruh daripada agama Islam. การแต่งกายของชาวมลายูได้รับอิทธิพลจากศาสนาอิสลามค่ะ
ค่ะ pengaruh นะคะ pengaruh แปลว่าได้รับอิทธิพลค่ะสำหรับคำศัพท์วันนี้นะคะก็คือ pakaian pakaian แปลว่าการแต่งกายนะคะซึ่งคำนี้เนี่ยก็มาจากคำว่า pakai แปลว่าสวมใส่หรือใส่นะคะ pengaruh pengaruh แปลว่าได้รับอิทธิพลนะคะสำหรับคำศัพท์ก็คือ pakaian pakaian แปลว่าการแต่งกายนะคะซึ่งคำนี้เนี่ยก็มาจากคำว่า pakai แปลว่าสวมใส่หรือใส่นะคะ
คุณผู้ฟังเราจะไปเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับการแต่งกายของชาวมาเลเซียนะคะ ในอดีตก่อนที่อิสลามจะเผยแพร่ในประเทศมาเลเซียนั้นผู้หญิงก็แต่งกายคล้ายกับผู้หญิงในประเทศไทยนั่นก็คือสวมผ้าถุงกระโจมอกบางคนอาจจะมีผ้าบางๆไว้คลุมไหล่ องค์สุลต่านอบูบากาแห่งรัฐยะโฮของประเทศมาเลเซียทรงเห็นว่าการแต่งกายของชาวมาเลเซียไม่เรียบร้อยนะคะ อีกทั้งยังไม่มีชุดประจำชาติที่ดูสุภาพ พระองค์จึงทรงคิดใช้ชุดบาจูกุรงนะคะ ซึ่งเป็นภาษามลายูแปลว่าปกปิดมิดชิดเนี่ยเป็นชุดประจำชาติค่ะ
ค่ะคำว่ากูรงนะคะกูรงในที่นี้แปลว่าปกปิดหรือคำว่า mengurung mengurung หรือ menutup นะคะสองคำนี้ก็แปลว่าปกปิดนะคะสำหรับประโยคตัวอย่างก็คือ baju tradisional orang Melayu ialah baju kurung baju tradisional orang Melayu ialah baju kurung แปลว่าเสื้อที่เป็นประเพณีของชาวมลายูก็คือเสื้อกุรงค่ะ
Baju tradisional orang Melayu ialah baju kurung แปลว่าเสื้อที่เป็นประเพณีของชาวมลายู คือเสื้อกุรงค่ะ
ค่ะคำว่า baju baju แปลว่าเสื้อนะคะ traditional traditional แปลว่าประเพณีหรือวัฒนธรรมนะคะซึ่งคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษก็คือ traditional นะคะ
คุณผู้ฟังคะ ชุดกุรงที่ชาวมาเลเซียได้คิดค้นจนเป็นชุดประจำชาติ นอกจากจะเรียกชุดกุรงแล้วเนี่ยก็สามารถเรียกว่าชุดมลายูนะคะ หรือบาจูมลายูนะคะ ก็เป็นอันเข้าใจได้ว่าคือชุดกุรงนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten ดอท พี เอ็น ดอท psu ดอท เอ ซี ดอท ที เอช